อัปเดตโปรแกรมเคลือบเซรามิกปี 2025 พร้อมคำแนะนำในการเลือกโปรแกรมให้เหมาะกับการใช้งานของคุณสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเคลือบเซรามิกกับทางร้าน Albatros นะครับเบื้องต้นก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าเรามีให้เลือกเนี่ยถึง 4 โปรแกรมนะครับผมก็จะมาแยกย่อยว่าแต่ละโปรแกรมแตกต่างกันยังไง เริ่มต้นที่หลัก 3 อย่างก่อนนะครับการเตรียมผิวผลิตภัณฑ์ และการดูแลหลังการขาย การเตรียมผิวเนี่ยเป็นหลักสำคัญที่จะส่งผลต่อผลงานของตัวสีรถ ความเงาไม่ได้อยู่ที่ตัวน้ำยาหรือผลิตภัณฑ์นะครับความเงาหลักๆอยู่ที่เทคนิคการเตรียมผิวว่าเราต้องการความเงาคมขนาดไหนนะส่วนที่ 2 ก็ผลิตภัณฑ์เรามีให้เลือก 4 แบบแบบนี้นะครับและอันที่ 3 ก็เป็นหัวใจสำคัญเช่นเดียวกันเพราะเคลือบเซรามิกไม่ได้ปกป้องมลภาวะได้ 100% รอยขนแมวได้ 100% คราบน้ำคราบมูลนกได้ 100% เพราะฉะนั้นงานหลังการขายมีส่วนสำคัญในการแก้ไขปัญหาพวกนี้ทั้งหมดพร้อมจะทำให้กลับมาเงาและดูแลง่ายเหมือนเดิมตลอดไปครับอันดับแรกผมจะมาหั่นครึ่งก่อนนะครับ2โปรแกรมแรกสังเกตง่ายตามสีนะครับสีเขียวกับสีส้ม แล้วก็สีแดงกับสีฟ้านะครับสีเขียวกับสีส้มเนี่ยการเตรียมผิวเราเรียกว่า PCS หรือการขัดลบรอยเต็มระบบอนุมานง่ายๆ ก็คือว่าทำอย่างไรให้มันเงากลับไปเงาเหมือนรถป้ายแดง 2 ตัวเนี้ยจะเป็นความเงาแบบนี้นะครับผมแยกย่อยลงมาอีกสีเขียวโปรแกรมที่ราคาเริ่มต้น 5,900 ตัวนี้นะฮะแนะนำไปเลยว่าเหมาะสำหรับรถที่ใช้งานมานานแล้ว อาจจะโทรมแล้ว อาจจะขุ่นแล้ว ถือเสียว่าได้มีโอกาสบิ้วสีให้กลับมาใหม่เหมือนรถป้ายแดง พร้อมกับการเคลือบเซรามิกแล้วดูแลด้วย 1 ปีเต็มนะครับหรือสำหรับคนที่ตั้งงบประมาณในการเคลือบเซรามิกไม่เยอะนะครับและมีเวลาดูแลสีรถด้วยตัวเอง เพราะว่าโปรแกรมสีเขียวหรือตัว Ceramic Standard ของเราการดูแลหลังการขายจะเป็นระบบทรีทเมนต์นะครับตัวผลิตภัณฑ์น้ำยาจะมีความแข็ง standard อยู่ที่ 9H เป็น Self Cleaning Effect ไปต่อที่สีส้มนะครับความเงาเป็น PCS เหมือนกันแต่เน้นงานบริการหลังการขายถึงๆเลยนะครับจะเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้เน้นงานโชว์งานคมอะไรมากนะเน้นให้มันสวยคอนเซปต์ประมาณรถป้ายแดงเสมอๆเนี่ยนะฮะตัวผลิตภัณฑ์ตัว Ceramic Plus ก็อัปเดตขึ้นมาใหม่เป็น Self Cleaning Effect นะครับมีความแข็งอยู่ที่ 9.5H และหลังการขายเนี่ยอันนี้จะเน้นตรงนี้นะครับคือ 1 เมื่อครบ 6 เดือนตัว Ceramic Plus เราเอากลับเข้ามาเราจับทำใหม่ไปเลยเคลียร์ปัญหามลภาวะออกริ้วรอยออกรวมไปถึงห้องเครื่องกระจกล้อแม็กพวกนี้เราทำใหม่ให้หมดพร้อมกับการลงน้ำยาให้ใหม่ไปด้วยนะครับถ้านั้นยังไม่พอนะครับการเคลมชิ้นงานตัว Ceramic Plus เนี่ยเราสามารถเคลมชิ้นงานได้ทุกกรณีแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับไม่ว่าจะโดนมลภาวะต่างๆคราบมูลนกคราบน้ำรอยกิ่งไม้อะไรที่ไม่เกินแลกเกอร์ตัวนี้เราสามารถแก้ไขทั้งหมดอยู่ในการเคลมประกันชิ้นงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลหลังขาย 6 เดือนเราทำใหม่ระหว่างทางเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ยางมะตอยน้ำปูนละอองสีพวกนี้เรารับเคลมหมดเมื่อเราดูแลแบบนี้ไปเรื่อยๆ 6 เดือนทำซ้ำใหม่ระหว่างทางแก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆแบบนี้งานไม่ตกแน่นอนนะครับอันนี้ก็คือส่วนของคู่แรกที่เป็นความเงาแบบ PCS หรือความเงาระดับรถป้ายแดงพอให้เข้าใจเห็นภาพประมาณนี้นะครับ2ตัวหลังนะครับสีแดงกับสีฟ้าเป็นโปรแกรมที่พวกเราขายดีที่สุด High Gloss กับ Super Resin รับประกันความเงาแบบ Mirror Finish คือการขัดแบบเทคนิคพิเศษนะครับที่ฝรั่งเรียกว่า Mirror Finish คือการขัดจบเมื่อจบแล้วเงาดุจกระจก สังเกต before after ตรงนี้ได้เลยนะครับรับประกันความเงาแบบนี้ทั้งคู่ แตกต่างกันที่ผลิตภัณฑ์ตัวสีแดงเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างใหม่แล้วนะครับคือ Oleophobic Effect เปรียบเทียบง่ายๆคล้ายๆหน้าจอโทรศัพท์ลื่นๆ touch screen ง่ายๆฮะคราบนิ้วมือไม่ติดเทคโนโลยีเดียวกันเพราะฉะนั้นตัวสีแดงเนี่ยน่าจะเหมาะกับเพื่อนๆใช้รถสีอ่อนที่กังวลเรื่องคราบมลภาวะฝังแน่นหรือการชะลอความเหลืองที่สำคัญเนี่ยเราใช้คำว่ารับประกันความเงาแบบ milli finish หมายความว่าไงครับการรับประกันถึงเหมือนกัน 6 เดือนจับทำใหม่ทุกครั้งเหมือนกันเคลมชิ้นงานไม่อั้นไม่จำกัดจำนวนทุกกรณีเหมือนกันแต่มีข้อแตกต่างกันตรงนี้ครับเมื่อใดก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆไปเคลมสีมาเกิดผิวส้มขึ้นมาอีกมีคลื่นเป็นขุ่นๆเหมือนเดิมอีกตรงเนี้ยเรารับประกันให้ด้วยหมายความว่าเมื่อเพื่อนๆไปเคลมสีมาเอากลับเข้ามาเรามาปรับผิวให้มันเงาคมเป็นกระจกเหมือนชิ้นอื่นๆพร้อมทำการเคลือบเซรามิกให้ใหม่ไม่จำกัดจำนวนชิ้นงานเช่นเดียวกันสิ่งที่แตกต่างระหว่างตัวสีแดงกับตัวสีฟ้าคือตัว Super Resin ของเรา Super Resin เนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีใหม่สามารถฟื้นฟูริ้วรอยได้ด้วยตัวเองเมื่อมันโดนความร้อนหรือเราเรียกว่า Heat Healing นะครับมีเพิ่มเติมก็คือการเคลือบภายในพรีเมียมเบาะคอนโซลแผงข้างตัวเนี้ยลูกค้าหลายท่านชอบมากครับการพวกคราบกางเกงยีนพวกครีมกันแดดดีมากนะครับเฉพาะชุดเนี่ยเวลาไปเคลือบข้างนอกเคลือบแยกเนี่ย 5-6,000 บาทเข้าไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการเทคโนโลยีใหม่ๆถึงๆไปเลย Super Resin ไม่ผิดหวังนะครับสรุปแบบนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจรับบริการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกกับเรานะถ้าเน้นงานเงาเงาคมๆสวยๆหลังการขายถึงๆรับประกันความเงาแบบนี้จนตลอดระยะเวลาที่เราดูแลเนี่ยสองตัวนี้เลยฮะไม่ผิดหวังสีแดงสีฟ้านะครับแตกต่างกันแค่เทคโนโลยีว่าต้องการล้ำๆขนาดไหนหรือภายในนะครับส่วนเพื่อนๆที่มองคอนเซ็ปต์ว่าเอารถประมาณเงาแบบป้ายแดงนั่นแหละไม่ต้องการใช้งบเยอะไปสีส้มนี่ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนอันนี้ก็เป็นคอนเซ็ปต์ในการเลือกเคลือบเซรามิกนะครับทั้งนี้การเคลือบเซรามิกต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่กันสะเก็ดหินเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่สนใจบริการเคลือบเซรามิกแต่จำเป็นต้องเดินทางออกต่างจังหวัดบ่อยๆเดินทางไกลบ่อยๆเนี่ยอาจจะมีทางเลือกนะครับว่าจะติดฟิล์มกันรอยแนวปะทะตรงจุดไหนอย่างไรก็สามารถปรึกษากันได้นะครับหรือเราจะส่งคลิปวิดีโอแนะนำวิธีการเลือกการติดฟิล์มกันรอยแนวปะทะที่จะทำควบคู่กับเคลือบเซรามิกไปให้ด้วยครับ
2 สิ่งที่คุณควรทำก่อนจะมารับบริการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกฟิล์มใสกันรอยหรือพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงที่ Albatros เรื่องที่ 1 ปรึกษากันทางโทรศัพท์ เพราะว่าโปรแกรมเคลือบเซรามิกของเรานะครับมีตั้ง 4 แบบการเตรียมผิวที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นการขัดลบรอยนะครับหรือการปรับผิวส้มนะครับมีผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างกัน หลังการขายก็แตกต่างกันนะครับฟิล์มใสกันรอยนะครับเรามีตั้ง 7-8 ซีรีส์นะครับมีราคาที่แตกต่างกันความหนาต่างกันวัตถุดิบต่างกันนะครับรวมถึงสำหรับเพื่อนๆที่จะทำเคลือบเซรามิกแบบผสมผสานนะครับมีเคลือบเซรามิกเป็นหลักแล้วก็ฟิล์มเป็นแนวปะทะแบบนี้นะครับสามารถผสมผสานได้หลายรูปแบบอีกนะฮะแต่ละคนก็มีลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกันอีกนะฮะบางคนจอดในร่มเป็นหลัก บางคนจอดตากแดดเป็นหลักนะครับบางคนขับรถอยู่ในเมืองเป็นหลัก บางคนวิ่งออกต่างจังหวัดบ่อยๆระยะทางที่ขับก็มีผลด้วยนะครับบางคนใช้รถมากบางคนใช้รถน้อยนะฮะบางคนชอบความเงาระดับคมๆจัดๆบางคนไม่ต้องการโชว์ใครต้องการเน้นปกป้องเน้นอึดๆถึกๆแบบนี้ก็แตกต่างกันหมดนะครับแล้วก็งบประมาณแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการให้น้ำหนักที่มันเหมาะสมกับการใช้งานพวกนี้มันต้องมีรายละเอียดข้อมูลค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่สนใจจะรับบริการไม่ว่าจะเป็นเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกหรือฟิล์มใสกันรอยนะครับรวมไปถึงพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงเนี่ยควรที่จะโทรศัพท์มาปรึกษากันก่อนนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้ งานลักษณะแบบไหนใช้รถสีอะไรนะของค่ายไหนนะครับแต่ละค่ายก็ไม่เหมือนกันนะครับยุโรปค่ายจีนค่ายญี่ปุ่นประเภทสีก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งหรือมีงบประมาณแบบไหนนะครับเราก็จะปรึกษากันก่อนว่าควรจะให้น้ำหนักไปทางไหน ถ้ากรณีที่ใช้งานแบบนี้มีรสนิยมความเงาแบบนี้เป็นต้นครับเรื่องที่ 2 ก็คือเพื่อนๆควรจะเข้ามาดูตัวอย่างงานจริงที่ร้านนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาได้นะครับที่อยู่ไม่ไกลมากก็แวะมาดูตัวอย่างงานที่ร้านจะเหมาะสมกว่านะครับเพราะว่าบางทีเราอาจเปรียบเทียบกันแต่ละที่ก็แล้วแต่เนี่ยบางทีใช้ศัพท์เดียวกันนะบางทีใช้คำว่า recoat เหมือนกันใช้คำว่าเคลือบซ้ำเหมือนกันบางคนใช้คำว่าปรับผิวเหมือนกันแต่ผลงานจริงๆแล้วอาจจะออกมาแบบแตกต่างกันไปเลยก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูตัวอย่างงานที่ร้านก็จะได้เห็นหมดนะครับเห็นรถที่เราบอกว่าเอ๊ะเราจะดูแล 3 ปี 5 ปีเนี่ยแล้วจะให้มันกลับมาเงาเหมือนเดิมด้วยวิธีการอะไรเนี่ยการปรับผิวต่างๆ มีความเงา มีความคมที่แตกต่างกันในแต่ละโปรแกรมก็จะได้เห็นภาพจริงเลยนะครับว่าชอบความเงาลักษณะไหนนะครับลักษณะการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยการทำแบบฟิล์มอะไรต่างๆเนี่ยเราทำอย่างไรนะครับในเมื่อจะเสียเงินไม่ใช่น้อยอยู่แล้วนะครับมาดูตัวอย่างงานจริงให้เห็นภาพไปเลยว่าที่เราบอกว่าเราจะทำแบบนี้ของจริงเนี่ยเราทำงานกันแบบไหนและผลลัพธ์เป็นอย่างไร นี่คือ 2 สิ่งที่เพื่อนๆควรจะทำก่อนเข้ามารับบริการที่ Albatros ครับ